โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมนะดาก็นันดากับ กับเกม เอ่อ เอ้ยไม่ใช่ กับเกม Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบ เอาชีวิตรอด กันนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ คือ ผมได้ทำการรีนี่นะ รี shader นะครับ ก็เหมือน เหมือนแบบรีเกมนั่นแหละ ทำให้ของบางส่วน มันไม่กลับมานะ โอ้ยถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าเลยนะครับ ที่ของไม่กลับมา ของผมเหลือแค่นี้เองนะ พรุ่งนี้คงต้องไปฟาร์มของใหม่หมดเลย เนี่ยครับ สิ่งที่กลับมาก็จะมีเหล็กอยู่ยี่สิบกว่าอันนะ ซึ่งวันนี้ก็เหมือนกับวันที่แล้วเลยนะครับ คือผมจะไปหาเหล็ก ไปกันเลย เฮ้ย แล้วผมนะครับก็ได้เจอครอบครัว ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแล้วนะ แล้วผมเจอครอบครัวไอ้อะไรอะ เขาเรียกอะไรนะ เฮ้ย แต่ผมไม่มีอาหาร เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เจอครอบครัวแกะเต็มเลยนะ กลับบ้านนะครับ เจอคนเก่งกลับบ้านแกเขาทำไง เขายังแบบเดินลง สบายๆที่ไหนแล้วปุ๊บ ผมตาย เอ็มจีพลาด ดี เฮ้ยไปไป เฮ้ย เฮ้ย ทำไม ฮะ ฮะ ตอนแรกผมไม่มีนะเว้ย มาจากไหนวะ ไม่รู้อะ ก็คลิปที่แล้วนะครับ ก็มีคนถามผมมาครับว่าเสียตังค์กับ Minecraft เท่าไหร่ก็ เสียไปสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะ สำหรับคนที่อยากซื้อก็ ซื้อเลยนะครับ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย เออ ก็ซื้อเลยนั่นแหละ เป็นราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับ อ๋อตอนนี้ผมขึ้นมาแล้ว ผมจะทำฟาร์ม ฟาร์มแกะเอาแกะหายไปไหนหมดแล้วตอนแรกเห็นมีตั้งเยอะ แกะ แกะหายอ่ะ ฟาร์มอื่นก็ได้ เดี๋ยวค่อยทำนะ ผมจะมาล่อแกะโดยเฉพาะเลยนะ แต่ไม่มี อุ้ยเตียงสีสวย อุ้ย มีกล่องอะไรด้วย อุ้ย ของดีอยู่นะ เออ นี่ อันนี้ไว้ตกแต่งได้มั้ง ปึ๊บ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  อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้นะครับ คนตึง โอเคนะครับ ก็เป็นสูตรเฉย เก็บกล่องมาด้วยนะ ประหยัดนะครับ ประหยัดไม้ เอ้ย เดินติดประตู เดี๋ยวผมหลุดบ้าน เจอแล้ว ตอนแรกทำไมผมตาถั่ว ทำไมผมมองไม่เห็นนะ ตอนแรกอะผมมองไม่เห็นนะ โอเค ก็หยิบไปเลยยังไม่หยิบ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ พอจะมีแครอทไหม เฮ้ย ไม่ใช่แครอท พอจะมีแครอทไหมครับ มีใครพอจะมีแครอทบ้าง ไม่มีเลยเหรอ แบบนี้ผมเตรียมกัน อันนี้ไว้ทำอะไรครับ ผมอยากรู้นะ ไม่รู้ขุดไปก่อน บ้านไป มีอะไรให้รู้ จำได้นะครับ ไม่ใช่ผมปักไฟไปหมดแล้ว โอ้ย เอ้ย ผมไม่มีทอด งานเข้าแล้วซอมบี้เยอะมากเอ้ย ซอมบี้ไออะไร creeper เตรียมตัวรับมือหนักเลย งานนี้ไม่หวานแน่นอน ประตูหายไปไหน อ๋อ ผมทุบประตู เฮ้ย ผมไม่มีทานเลย ได้เสียงวิสาจปะเยอะ ผมกลับบ้านก่อนนะ เอ้า อันนี้ respawn เฉยเลย ผมไม่รู้ด้วยนะมันรีได้ อืม เฮ้ยผมเจอบ้านดีด้วย บ้านนี้มีหนัก หาวัวไม่เจอ นี่ไม่ทำอะไร เอ้ย เจอฐานแล้ว ว้าว หมู่บ้านนี้ใหญ่กว่าที่ผมคิดเยอะเลยนี่คือผม ผมเจอเยอะมากเลย <coughs> ผมเป็นหวัดนะครับอาจจะพูดเสียงดังไม่ถึง